สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้เลยทุกคนเป็น รองพื้นของเจ้านางนะคะ จะเป็นเจ้านาง Radiant Skin Foundation นะคะ เขาจะมี SPF 30 PA บวกบวกบวกเลยนะคะ สีที่เราเลือกใช้จะเป็นเบอร์ 02 เป็นผิว 2 สี เขาจะมีประมาณ 3 เฉดสีนะคะ เราก็เลยเลือกมาเป็นเบอร์ 02 คือตอนนี้เดี๋ยวเราให้ดูหน้าใกล้ๆ อันนี้คือหน้าของเราที่มีรอยจากสิวนะคะ นี่ คือเราอะยังไม่เคยลองใช้ของแบรนด์เขาเลยนะ แบบแม้กระทั่งรองพื้น เขามี cushion ด้วยใช่ไหมมีรองพื้น cushion แล้วก็แป้งพับนะคะ คือเขาเป็นแบรนด์ที่ดังนะทุกคนแต่เรายังไม่เคยลองใช้เลย อันนี้ก็เลยมีโอกาสมาลองใช้ครั้งแรกแล้วก็รีวิวให้ทุกคนดูกันว่า first impression กับรองพื้นของเจ้านางเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ เฉดสีก่อนว่าเราจะใช้ได้ไหม เพราะว่าเขามีแค่3เฉดสีเอง ปึ๊บ นี่ อันนี้จะเป็นเฉดสีของเขา เดี๋ยวเอามาลองตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเฉดสีของเบอร์ 02 นะคะ เขาบอกเป็นผิว2สี Honey Beige แต่เราก็รู้สึกว่าโอเคนะ แต่มันอาจจะดู เหลืองไปนิดนึง ขอใช้กระจก แต่ว่าอาจจะลงกับผิวแล้วอาจจะ เนียนไปกับผิว งั้นเดี๋ยวเราลองมาลงเต็มหน้ากันเลย เราเป็นคนที่แบบใช้แป้งลงรองพื้นไม่เก่งอ่ะ มาลงรองพื้นกัน เดี๋ยวเราลงครึ่งหน้าก่อนนะคะ เราเอาออกมาแค่นี้ แล้วเราจะชอบเอา พวก cushion หรือว่ารองพื้นมา warm บน หลังมือก่อน เพราะบางอันเขาจะมีเนื้อหนืดแบบหนืดมาก ถ้าลงเลยก็อาจจะ แบบเป็นปลื้นนะคะ ให้เราลงเลย รองพื้นเขาสีพอดีผิวเราแบบ พอดีเลยอะ หรือที่จริงใช้มือลงก็ได้นะ เพราะรู้สึกว่า รองพื้นเขาก็ไม่ได้เกลี่ยยากนะ เพราะว่าเนื้อของเขาอะมันไม่ได้หนืดขนาดนั้น แล้วมันก็ไม่ได้เหลวขนาดนั้นด้วยอะทุกคน เนื้อรองพื้นเขาดีมากเลยอะ ไม่เหลวไปแล้วก็ไม่ข้นไปนะคะ อันนี้คือ ฝั่งที่ลงไปครึ่งหน้านะคะ อันนี้คือหน้าที่ลง ไปเมื่อกี้ ก็คือถามว่ารอยอ่ะก็คือ ยังมีเห็นบ้างนะคะทุกคนแบบเป็นรอยดำแบบจางๆแต่รู้สึกว่า ผิวหน้าคือเนียนมาก เนียนเลย แต่ว่าตรงรอยแดงตรงนี้ อาจจะยังเห็นอยู่บ้างนะคะ หรือว่าเราจะลองใช้มือลง เพราะรู้สึกว่าใช้ฟองน้ำมันจะบางไปไหม เราจะเน้นใต้ตานะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์ เรารู้สึกว่าใช้มือลงก็ได้ แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าใช้อันเนี้ยตบด้วยมันจะเนียนกว่า นี่ อันนี้เราบิวบริเวณตรงนี้เพิ่มนะคะ คือมันก็จะปกปิดได้ดีขึ้น แต่ว่ารอยแดงก็อาจจะ ยังเห็นอยู่นี่ คือผิวแบบเนียนอะ เนียนเลย แล้วคือสีคือแบบ อาจจะเข้มกว่าผิวหน้าเรา นิดนึง คือแบบมันไม่ได้ทำให้หน้าสว่าง คือมันพอดีผิวเลย แอบเหลืองกว่าหน้านิดนึง เพราะว่าฝั่งนี้จะดูเหลือง ฝั่งนี้จะดูชมพูกว่านิดนึง งั้นเดี๋ยวเรา มาลงทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อันนี้คือครึ่งหน้าที่ลงแล้ว อันนี้คือหน้าที่ยังไม่ได้ลง งั้นเดี๋ยวเรามาลงทั้งสองฝั่งเลย นี่ทุกคน อันนี้คือหน้าที่ลงเสร็จทั้งสองข้างนะคะ คือเนียนมาก แล้วคือสีแบบ คือชอบเลย เพราะว่าไม่ต้องลง คอแล้วก็หน้าก็ไม่ลอย แต่อาจจะมีเห็นแบบรอยบ้าง อาจจะไม่ได้ปกปิดได้ทั้งหมดนะคะนี่ อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ช่วย เพราะว่ารอยดำบางจุดก็ยังมีอยู่ นี่ทุกคน อันนี้ก็คือหน้าที่ใช้รองพื้นเจ้านางเสร็จนะคะ อันนี้เราถ่ายกับแสงธรรมชาติให้ดูใกล้ๆ คืองานผิวมาก ผิวเนียนมาก คือชอบนะ แล้วก็สีพอดีกับคอ <laughs> อาจจะเหลืองกว่านิดนึง แต่ก็เราไม่ได้สีนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนครบ 3 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง แล้วก็ 9 ชั่วโมงนะคะ
อันนี้ก็คือหน้าที่ครบ 3 ชั่วโมงนะคะทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าหน้าเราเนี่ยยังมีความเนียนอยู่นะคะ แต่ก็จะมีความมันที่เริ่มเห็นบริเวณ T-zone บ้างนะคะ แล้วไว้เรามาเจอกันอีกทีตอนครบ 6 ชั่วโมงนะคะ
นี่ทุกคน อันนี้ก็คือหน้าที่ครบ 6 ชั่วโมงนะคะ ให้ดูไกลๆ จะเห็นแบบความมันบริเวณหน้าแก้มแล้วก็จมูกชัดเจน แต่ว่าตรงอื่นจะดูไม่ค่อยมันมาก อันนี้คือครบ 6 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนครบ 9 ชั่วโมงแล้วก็มาสรุปผลกันนะ อันนี้ก็คือหน้าที่ครบ 9 ชั่วโมงนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูเลย แล้วก็หน้าผาก แต่ที่เห็นชัดสำหรับเรารู้สึกว่าจะเป็นความมันบริเวณ หน้าแก้มตรงนี้ แล้วก็จมูกก็จะมันชัดนะคะ นี่บริเวณตรงเนี้ย จะมันแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วก็หน้าผากก็จะมีความแบบมันแล้วก็เงานิดนึงนี่ เห็นไหมเล่นกับแสง แต่บริเวณอื่นตรงเนี้ยก็คือเขาไม่ได้มันขนาดนั้นนะคะ ตรงนี้ ฝั่งนี้ก็คือถ้าเป็นช่วงบริเวณนี้ก็ไม่ได้มันนะทุกคน เดี๋ยวเราเอากระจกมาส่อง คือสำหรับเราเรารู้สึกว่า รองพื้นเขายังอยู่แบบ โอเคเลยอะทุกคนเนี่ย คือแทบแบบ ไม่ได้มีตรงไหนหลุดไปเยอะเลย จะมีบริเวณตรงนี้ที่เราซับจมูกเพราะว่ากินของเผ็ดมานะคะ ก็อาจจะมีหลุดไปบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวเรามาซับมันกัน เราจะซับมันด้วยอันนี้ มีทิชชู่ ทุกคนอันนี้ก็คือหน้าที่เราซับมันไปแล้วนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆก็คือน่าจะแบบ กลับมา matte เลยอะ หน้าผากก็คือ matte เลย เดี๋ยวอันนี้จะเป็นที่เราซับมันไปนะคะ เห็นไหม มันก็จะมีติดออกมากับทิชชู่นะคะทุกคน อาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็มีติดออกมาบ้าง จะมีสีแบบรองพื้นติดออกมาบ้างนะคะ เรารู้สึกว่าเป็นรองพื้นแบรนด์ที่เรารู้สึกว่าว้าว เพราะว่าเราไม่เคยใช้แบรนด์เขาเลยอย่างที่เราบอกทุกคนไป เรารู้สึกว่าแบบ คือดีอะคือ finish look ก็ว่าดีแล้ว แล้วก็ ระหว่างวันก็คือดีมาก คือเลิศอะแล้วยิ่งถ้าซับมาเนี่ย ทุกคนคือมันคือไปต่อได้ ยังไปต่อได้อีก คือจึ้งนะ แต่มันก็จะมีความเนี่ยเป็นคราบนิดนึง บริเวณที่เราแบบเป็นแผลที่เราเพิ่งแกะสิวไปนะคะ ก็จะมีความเป็นคราบเล็กน้อย แล้วก็อย่างที่เราบอกก็คือบริเวณตรงนี้ที่เราซับทิชชู่ออกไปเพราะว่าแบบไปกิน ของแซ่บ <laughs> ไปกินแบบ ไปกินนั่นแหละไปกินของแซ่บมา ก็เลยแบบมีน้ำมูกนิดนึง มันก็จะมีแบบเป็นคราบเล็กน้อย แบบเล็กน้อยเล็กน้อยอะทุกคน อ๋อ แล้วก็อันนี้เห็นได้ชัด แต่ทุกรองพื้นหรือว่าทุก cushion จะเป็นกับหน้าเราอยู่แล้วก็คือตรงนี้ บริเวณเส้นตรงนี้ใต้ตา คือเป็นแบบเกือบทุกแบรนด์อยู่แล้วอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีช่วงเนี้ยเนี่ยถ้าอยู่เนี้ย คือมันจะเป็นเส้นที่ค่อนข้างลึกเข้าไป ก็เลยทำให้แบบ cushion หรือรองพื้นแทบทุกแบรนด์ที่เราใช้อะเวลาทำอย่างนี้มันก็จะเห็นเส้นตรงนี้ เป็นประจำนะคะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติมากสำหรับหน้าเรา แต่เราก็ไม่ได้ซีเพราะว่าถ้ามันแบบเป็นเส้นแล้วมันเห็นชัดเราก็ใช้มือแบบแต้มๆไป แต่โดยส่วนตัวคือ ว้าวมากทุกคนเนี่ย คือมันยังดีอยู่เลยอะ คือมันเป็นรองพื้นที่ เลิศแล้วเป็นแบรนด์ไทยแล้วเรารู้สึกว่า จึ้ง อันนี้คือจึ้งนะ คือให้10 10 เพราะว่าวันนี้เราใช้รองพื้น แล้วก็ไม่ได้เซตแป้งด้วย เรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยเราหน้าแห้งมากๆ คือปกติเราจะบอกทุกคนตลอดว่าเราเป็นคนที่หน้ามันมาก แต่ตอนนี้คือเหมือนมัน กลับกันเลยว่าแบบจากคนที่หน้ามันสุดๆกลายเป็นคนที่หน้าแห้งสุดๆคือแบบเราก็เลยพยายามหารองพื้นหรือ cushion ที่เป็นแบบสูตร glow มาใช้นะคะแล้วตอนแรกอ่ะเราก็คิดว่ารองพื้นเจ้านางจะเอาอยู่ไหมเพราะว่าช่วงเนี้ยหน้าเราแห้งเราก็ตึงมากคือแบบมันจะมีความตึงของผิวแล้วก็แห้งคือมันมียี่ห้อหลายยี่ห้อที่เราใช้แล้วมัน crack นะคะเราก็เลยรู้สึกว่า ตอนที่จะใช้ให้ทุกคนดูหรือแบบเจ้าทาเงี้ยก็รู้สึกแบบแอบกังวลใจว่ามันจะรอดหรือเปล่าแต่คือ ผลลัพธ์คือเขาจึ้งมากคือติดทนแล้วก็ไม่เป็นคราบคือขนาดช่วงนี้เราหน้าแห้งมากๆอ่ะ คือน้องยังเอาอยู่ ดูดิทุกคน แล้วผิวสวยมากคือแบบงงมาก คือมันเป็นรองพื้นที่ สมคำล่ำลือจริงๆอะที่แบบใครก็คือบอกว่ารองพื้นของเจ้านางคือดีคือเลิศคือมันดีจริงๆแล้วราคามันก็ดีมากๆนะคะเราซื้อแบบซองมาในราคา59บาทคือตอนนี้เรารู้สึกว้าวกับผลลัพธ์ของเขาแล้วก็เขาสามารถอยู่ได้ทั้งวันจริงๆอะแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นคนที่หน้ามันมากเขาจะสามารถคุมมันได้ขนาดไหนเพราะว่าตอนนี้คือเราอยู่ในสภาวะหน้าที่แห้งมากๆแล้วก็คือเราใช้ cushion หรือรองพื้นตัวเก่าที่เราเคยใช้อะคือบางตัวคือเป็นคราบเพราะหน้าเราแห้งมากแล้วก็ crack เลยอะทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือเจ้านางคือจึ้งคือเลิศ คือดีนะเนี่ย คือแบบเราผิวก็คือพอซับมันเสร็จก็คือเลิศอะยังใช้งานต่อได้เราเนียนมากคือแบบน้องเนียนมากๆทุกคนอันนี้เราแนะนำให้ไปลองนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสรุปสำหรับเรานะทุกคนที่เป็นรองพื้นเจ้านางนะคะแบบซองเรารู้สึกว่าเขาเป็นรองพื้นที่คุ้มค่ามากๆในราคา59บาทแล้วก็เป็นรองพื้นแบรนด์ไทยนะคะที่ทำออกมาได้ดีมากๆเพราะเรารู้สึกว่าผิวที่ได้อะคือดีมากคือแบบติดทนแถมอยู่แบบทั้งวันแล้วคือเราหน้าแห้งในช่วงนี้ก็คือหน้าไม่แครกเลยแต่ก็อาจจะมีรอยบ้างเล็กน้อยพอเข้าใจได้แบบจุกจิกแต่ก็รู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากเราหน้าเราก็คือแบบ คือเนียนมากอะเนี่ย คือขนาดแบบซับมันไปแล้วก็คือ สามารถใช้หน้าต่อได้นะคะทุกคนคือถ้าใครหารองพื้นดีๆแล้วก็ราคาไม่แรงอะค่ะแถมเป็นแบรนด์ไทยด้วยคือเราแนะนำอันนี้เลยคืออันเนี้ยก็เป็นครั้งแรกที่เราเคยใช้แบรนด์ของเขาเหมือนกันซึ่งรู้สึกว่าว้าวมากนะคะก็อาจจะไปหาตัวอื่นที่เป็นของแบรนด์เขามาลองเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้คือแบบเลิศมากทุกคนคือดีคุ้มราคาคือถ้าใครอยากหารองพื้นดีๆหรือว่ารองพื้นแบบราคาน่ารักแบบจับต้องได้แล้วก็หาซื้อง่ายนะคะอันที่เราซื้อมาเนี่ยจะเป็นซื้อใน 7-Eleven นะคะทุกคนสามารถไปลองสีกันก่อนได้นะเพราะว่า สีเขามีค่อนข้างน้อยแบบน้อยจริงๆ ก็แนะนำว่าลองซื้อแบบซองไปลองก่อนก็ได้นะคะ ว่าแบบเราเหมาะกับสีไหนแล้วใช้แล้วชอบไหมแล้วก็ถ้าชอบเนี่ยก็เป็นซื้อตัวจริงแบบหลอดจริงได้เลยคือแบบแต่เรารับรองว่าแบบหลายๆคนน่าจะชอบแบรนด์นี้กัน เพราะว่าเราเองที่ใช้ครั้งแรกอะเรายังรู้สึกว้าวกับผลลัพธ์ของเขาแล้วก็คือแบบเขาดีมากจริงๆอะสำหรับราคานี้แล้วก็แถมเป็นแบรนด์คนไทยด้วยคือแบบ สนับสนุนแบรนด์คนไทยกันเยอะๆนะคะ เพราะแบบของเขาดีมากจริงๆ คือแบบรู้สึกพลาดเล็กน้อยที่เพิ่งมาลองใช้เขาเพราะว่าเขาน่าจะแบบมีมานานแล้ว แต่ก็เราไม่เคยได้ลองใช้แบรนด์เขาเลยจริงๆ คือแบบพอลองใช้แล้วคือชอบมากๆนะคะ แบบชอบมากๆมากๆคือสุดยอดคือแบบดีคือเลิศอะเลิศมากๆ คือถ้าใครเคยใช้แล้วดีไม่ดียังไงนะคะ สามารถมาเมนคุยกันได้นะ เพราะว่าแต่ละคนนะจะมีสภาพผิวที่ไม่เหมือนกัน ก็อาจจะได้ผลลัพธ์ที่ต่างกัน แต่ว่าของเราตอนนี้ก็คือสภาพผิวคือเป็นคนผิวแห้งมากๆ คือแบบมาก ก็คือสาวผิวแห้งอาจจะมาดูของเราก็ได้นะคะ หรือว่าใครที่เป็นสาวผิวมันก็สามารถมาดูได้นะ หรือมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยว่าใช้น้องเจ้านางตัวเนี้ยแล้วดีหรือไม่ดียังไงนะคะ สามารถเมนคุยกันได้นะคะ เพราะเราเองก็แบบช่วงนี้กำลังหาทั้งรองพื้น หรือว่า cushion ตัวใหม่ๆมาลองเหมือนกัน เพราะแบบ เมื่อก่อนอะเราเป็นคนที่ไม่ได้อินกับการแต่งหน้าขนาดนั้น แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอยากลองอะไรใหม่ๆ หาอะไรใหม่ๆมาลองใช้บ้างนะคะ หรือว่าใครมีรองพื้นตัวไหน cushion ตัวไหนอยากแนะนำเนี่ย แนะนำเราได้นะคะ ทุกคนเราจะได้ซื้อไปลองเหมือนกัน เราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย